ถึงกาลเวลา ฟังธรรมกัน เป็นมงคลชีวิตจิตใจของเราท่านทั้งหลาย อันเราท่านทั้งหลายก็ ประกอบอาชีพการงานกัน วันทั้งวัน จำเป็นต้องมีสติ ถึงเราจะประกอบอาชีพการงานของเราวันทั้งวันก็ตาม การงาน ภายในจิตใจเราก็ไม่ลดละ ไม่ลืม การงานทางจิตใจ ให้จิตใจนั้น มีเครื่องอยู่ การงานคือการเจริญสติเจริญความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่ร่างกายของเรา ทรงสติ ทรงความรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายของเรา เราท่านทั้งหลาย ต่างคนต่างมีร่างกาย ของใครของใครของมัน ร่างกายใครร่างกายมัน จิตใจ ดั้งเดิมของเรา มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ชั่วคราว จิตใจดวงธาตุรู้ของของตน แต่ละคนแต่ละคนก็ จิตใจดวงธาตุรู้นั้น ก็เป็นจิตเดิมของตน เอ่อเป็นบ้านหลังเดิม แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับบ้านหลังเดิมของตน ล้วนๆ จิตใจดวงธาตุรู้ของเรา เป็นเสมือนว่านั่นแหละคือที่พึ่งที่แท้จริงของตน มันเป็นธาตุเดิมของตน นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมีอวิชชามันมีความหลง มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่หลายภพหลายชาติ นับภพนับชาติไม่ถ้วน นานมาแล้ว นับภพนับชาติ ไม่ถ้วน เป็นอเนกชาติ นับไม่ถ้วนจริงๆ เราท่านทั้งหลายลองคิดลองตอง ตามธรรมะนี้ดูสิ มันลืมบ้านหลังเดิมอ่ะ จิตใจของเราน่ะนะมันไม่ได้อยู่ในบ้านของตนเองมันไม่ได้อยู่จำเพาะตนเอง มันหลงมาเกิด มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่เนี่ย ร่างกายเนี่ย เปรียบเหมือนกับบ้านหลังใหม่ แต่มันเป็นบ้านหลังใหม่ที่ จำเจ จำเจจำเจมาตลอดหลายภพหลายชาติ การอาศัยอยู่กับร่างกายมา เหมือนกับการเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นแหละ เสื้อผ้ามันเก่าก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เปลี่ยนไปเรื่อย ร่างกายเราท่านทั้งหลาย เป็นเหมือนเสื้อผ้านั่นแหละ เมื่อเสื้อขาเสื้อผ้าขาด ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเรื่อยไป ก็คือว่าการเกิดในทุกภพทุกชาตินั้น ก็คือได้รูปร่างกายมาแล้วก็ รูปร่างกายก็มีการเกิด การเกิดเป็นความทุกข์ น่าเบื่อน่าหน่าย การแก่การเจ็บ การตายเป็นความทุกข์ ควรกำหนดรู้กำหนดพิจารณาให้ซาบซึ้ง ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ท่านจะออก ผนวชออกบวชบำเพ็ญจนตรัสรู้ธรรมนั้น จึงได้มีธรรมะคำสั่งสอน มาประกาศศาสนามาพร่ำสอน พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายของเราในกาลก่อนจนถึงในกาลบัดนี้ก็ตาม ครูบาอาจารย์ของเรา คือพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นรัตนะอันประเสริฐของเราในกาลก่อนหรือในกาลบัดนี้ก็ตาม ท่านก็ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสรู้ตาม จึงได้เจริญศีลเจริญสมาธิเจริญภาวนามยปัญญาพิจารณาตาม จึงได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระโสดาบันบ้าง พระสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์มั่ง ตั้งมากมาย ก็คือจิตสงบ ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ แล้วก็ออกรู้ออกเห็นกายเห็นเวทนาความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในจิตใจ ออกรู้ออกเห็นความคิด ออกรู้ออกเห็นธรรมารมณ์โดยการพิจารณาจิตสงบเห็นกายเวทนาจิตธรรมจนตัดความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมตัดตัณหาอุปาทานตัดความหลงในกายเวทนาจิตธรรมได้ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน พุทธจิตของท่านก็ได้ ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาพระอนาคามีพระอรหันต์บ้าง ท่านก็กลับคืนไปสู่บ้านหลังเดิมบ้านหลังเก่าของท่าน ท่านก็ไม่กลับมาเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะสงสารนี้อีก พอท่านได้ศึกษาได้กำหนดรู้แล้ว ตามธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้กำหนดรู้แล้วว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นความทุกข์ ท่านจึงเบื่อหน่าย จึงพยายามเจริญมรรคมีองค์แปด ดำรงตนอยู่ในหนทาง มีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น ธาตุเดิมของตนของแต่ละคนนั้นมันเป็นธาตุที่ไม่ตาย เพียงแต่ว่ามันมีความหลงมันมีอวิชชาในตนเอง ที่บอกให้พิจารณา เมื่อจิตมันปล่อยวาง ได้ภูมิธรรมปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งทั้งปวงหมดปล่อยวางการรับรู้ความคิดทั้งหมดเรียกว่าปล่อยปล่อยวางสังขารขันธ์ปล่อยวางวิญญาณหมด แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ตัวเองแล้วจะต้องเข้าไปพิจารณา ในตนเองก็เพราะว่ามันตนเองนั้นมันมีอวิชชา มันยังมีอวิชชาตัณหาอุปาทานยังมีความหลงอยู่ในสภาวะตนของตนอยู่ ตนยังเป็นโจรอยู่ มันจึงต้องเข้าไปพิจารณา ขยี้ขยำเข้าไปที่สภาวะของตน แล้วมันก็เกิดการทำลาย บริสุทธิ์ออกไป เป็นวิมุตติเป็นสภาวะพระนิพพานไป แต่ก็อุปมาเหมือนกับกลับคืนสู่บ้านหลังเดิมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการมาอยู่กับมาอยู่บ้านหลังใหม่ ร่างกายมันอาศัยมาหลายภพหลายชาติแล้ว อาศัยมานับภพ นับภพนับชาติไม่ถ้วน เราท่านทั้งหลายเอ๋ย เราจึงจำเป็นต้องรู้จักพิจารณา มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน จำเป็นที่เราจะต้อง รู้จักพิจารณา พิจารณากายในกายไม่ได้ ต้องรู้จักพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายกันด้วย มันจะดีมาก มันจะทำให้เรานั้นมีศรัทธาตั้งมั่น ในการเจริญสติสมาธิปัญญาภาวนามยปัญญา เราจะได้ดวงตาเห็นธรรม ของพระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคามีโอกาสของเราท่านทั้งหลายนั้นมีโอกาสสูง ถึงจะเป็นฆราวาสญาติโยมก็ตามทีเถอะ ก็ไม่พึงประมาท เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนคนในสมัยยุคนั้น ได้บรรลุธรรมกันตั้งมากมายก่ายกอง พอลองคิดดูสิ เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาเป็นพระอนาคามีขึ้นมา ก็ท่านเหล่านั้นก็อยู่ในหนทางน่ะเราก็ต้องอยู่ในหนทางเดียวกับท่านนั่นแหละ ก็คือมรรคมีองค์แปดย่อลงมาคือศีลคือสมาธิคือปัญญา แต่มันไม่ใช่ปัญญาทำมาหากินนะ เราท่านทั้งหลายเอ๋ย เราควรที่จะลงเรือลำเดียว เราควรที่จะลงเรือลำเดียวกัน กับพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั้งหลายนั่นน่ะ เราควรที่จะลงเรือลำเดียวกันกับท่าน เรือลำเดียวกับท่านนั่นคืออะไร ควรที่จะลงเรือลำเดียวกันกับท่าน ลงเรือลำเดียวกันกับท่านแล้วก็จะไม่มีความผิดหวังเลย เราจะพ้น เราจะพ้นไปจากการเกิดแก่เจ็บตายพ้นไปจากความทุกข์ความโศก แน่นอน ลงเรือลำเดียวกันกันกับท่าน นั่นแหละ เรือลำเดียวกัน กับท่านนั้นคืออะไร ก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง วิชามรรคมีองค์แปด วิชาสติปัฏฐานสี่ ระลึกในกายเวทนาจิตธรรม วิชากายคตาสติ ระลึกในกาย ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกร่างกระดูกระลึกในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย วิชาอานาปานสติสติในลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ เป็นการลงเรือลำเดียวกันกับท่าน ลงเรือลำเดียวกันกับท่านแล้วจะไม่มีผิดหวัง สู่ทั้งหลาย สู่ทั้งหลายก็จะมีจิตใจที่สงบระงับ แบบท่านนั่นแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ผู้ใดเจริญมรรคมีองค์แปด ศาสนาใดมีมรรคมีองค์แปด ศาสนานั้นจึงจะมีพระอรหันต์ในโลก แล้วท่านตรัสสอนว่า ผู้ใด ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว ชนเหล่านั้น จักถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ข้ามพ้น บ่วงแห่งมัจจุราช ที่ข้ามได้ยากนัก บ่วงแห่งมัจจุราชคือความตายคือความเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ใจของเราท่านทั้งหลายนั้น ต้องมีศาสนาประจำใจของเรา เราต้องมีศาสนาประจำใจของเรา เราต้องมีมีวิชามรรคมีองค์แปด วิชาสติปัฏฐานสี่ วิชากายคตาสติอานาปานสติประจำใจนั่นแหละ จึงชื่อว่าเรามีศาสนาประจำใจ เรามีคำสอนประจำใจ แล้วเราก็จะหายเขลา ชีวิตนี้มันมีความหมายนะ ก่อนที่ร่างกายนี้มัน เราจะลาจากมัน เราคือใจดวงผู้รู้ของเรา ก่อนที่มันจะดับสิ้นนิพพานไป ถึงความดับสิ้นนิพพานไปนิพพานมีอยู่จริงๆนะ ไม่ต้องกลัวหรอก เราอยู่ในหนทางอันประเสริฐแล้ว ทำจิตให้สงบเข้ามา อยู่กับคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหัง หรือลมหายใจเข้าออก ให้มันสงบระงับอยู่ในอารมณ์มันเดียว สมาธิเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอก จิตมันมีอารมณ์เป็นอันเดียวเท่านั้น อารมณ์ของสมาธิเนี่ยอย่าไปท้อถอยกันนะ สมาธิ มันเป็นธรรมชั้นสูง สมาธิปัญญามันเป็นธรรมชั้นสูง แต่ปัญญาในที่นี้ต้องเป็นปัญญาไม่ใช่ปัญญาทำมาหากินนะ ต้องเป็นภาวนามยปัญญา อาศัยที่จิต ที่มันมีอารมณ์เป็นอันเดียว อยู่กับคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังหรือลมหายใจเข้าออกของเรา เอาอารมณ์อันเดียวเท่านั้น ไม่ต้องเอามากหรอกเราท่านทั้งหลาย แล้วมันจะสงบ จิตเป็นสมาธิอ่ะ มันสงบ มันมีอารมณ์เป็นอันเดียว มันไม่เหมือนวิปัสสนา วิปัสสนานั้น มันมีขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ เมื่อจิตสงบแล้วเราก็ดื่มด่ำเสวยความสงบสุขของเรา ทำจิตให้สงบให้ได้ มันไม่ได้ยากเลยมันอารมณ์มันเดียวลมหายใจก็ลมหายใจอันเดียวนั่นแหละ วิธีที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่นั่นน่ะ เคยแนะนำเราท่านทั้งหลายไปเยอะแล้ว ขอให้ระลึกถึงกัน รู้เห็นท่านั่งของเราทำความรู้สึกอยู่ที่ก้น เอาไว้ที่พื้นดูลมกระทบในท้องของเรา วิธีที่หนึ่ง ทำวิธีที่หนึ่งเป็นหลัก ถ้าไม่ได้วิธีที่หนึ่งจริงๆ ก็มาวิธีที่สอง รู้เห็นท่านั่งลมหายใจเข้าออกไปพร้อมกัน นี่วิธีที่สอง วิธีที่สาม ลมหายใจเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นรู้ชัด ตลอดสายรู้ลมเฉพาะอย่างเดียว เข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นรู้ชัด วิธีที่สามวิธีที่สี่ทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้า ปักสติอยู่บริเวณใบหน้าของเราสลายความคิดปักสติไว้ตรงนั้นเจริญสติไม่หยุดยั้ง ทำวิธีที่หนึ่งเป็นหลักไม่ได้วิธีที่หนึ่งก็มาวิธีที่สอง สองไม่ได้ก็ไปสามสามไม่ได้ก็ไปสี่สี่ไม่ได้ก็ไปผูกคอตายซะ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ไม่งั้นแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะไม่สอนไว้นะ กรรมฐานสี่สิบห้องสี่สิบกอง อย่างอาจารย์ เป็นผู้แนะนำเองเนี่ย อาจารย์ก็มีประสบการณ์อย่างนี้ ให้ทำดู จิตสงบแล้วก็ ออกหัดออกไข้ควรพิจารณา แต่มันไข้ควรออกจากจิตสมาธิไข้ควรออกจากจิตที่สงบ เราคิดพิจารณากายเวทนาจิตธรรมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราคิดถึงความจริง ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คิดแล้วมีสติบวกเข้าไป คิดพิจารณารูปก็มีสติระลึกรู้ บวกเข้าไปที่รูป มีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล มันไม่ใช่ตรรกะธรรมดานะ แต่มันคิดตามหลักเหตุผล มันคิดวิเคราะห์วิจัยพิจารณา ตามหลักเหตุผล ในไตรลักษณ์ ที่ท่านสอนว่ารูปมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวตน เวทนามันไม่เที่ยงสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ทุไม่ใช่ตัวตน วิเคราะห์วิจัยสติระลึกรู้เท่าทันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีปัญญาความคิดวิเคราะห์วิจัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีสติระลึกรู้เท่าทันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบวกเข้าไป ปัญญาความคิดก็มีสอนใจ คิดสอนใจ สติระลึกรู้บวกเข้าไปแล้วมันจะชัดเจน เรามีจิตที่สงบ ออกรู้ออกเห็นกายเวทนาจิตธรรมออกรู้ออกเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยการพิจารณา ทำความรู้ชัดด้วยการพิจารณาอยู่อย่างนั้นไม่หยุดยั้ง นั่นคือการลงเรือลำเดียวกัน กับพระพุทธเจ้า กับพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายในการก่อน สติระลึกลมหายใจก็ออก สติเพื่อความสงบเราก็รู้จัก เมื่อสงบ พักดูดดื่มในความสงบของเรา ถึงเวลาก็ออกรู้ออกพิจารณาให้ควรกายบ้างเวทนาบ้าง ความคิดบ้างธรรมอารมณ์บ้าง สิ่งเหล่านี้มันคือการพิจารณาชีวิตของเราทั้งนั้นแหละ ที่เราอาศัยมันมานานแล้ว เราอาศัยมันมาหลายภพหลายชาติ เราอาศัยมันมาหลายภพหลายชาติแล้ว เราอาศัยมันมาหลายภพหลายชาติแล้วล่ะ กายเวทนาความคิดธรรมอารมณ์ก็ตามเถอะ เราจึงต้อง ลงเรือลำเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลงเรือลำเดียวกันกับท่าน เราเป็นเรือลำหนึ่ง เรา อาศัยเรือ ของเราอาศัยวิชามรรคมีองค์แปดวิชาสติปัฏฐาน วิชาอานาปานสติวิชากายคตาสตินั่นแหละ เราลงเรือลำเดียวกันกับท่าน ธรรมะเท่านั้นเป็นเกาะเป็นที่พึ่งของเรา เราต้องมีวิชาธรรมของท่าน อยู่ในใจของเรา เมื่อเรามีวิชาธรรมของท่านอยู่ในใจของเรา เมื่อเรามีวิชาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจเรา มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิชอบ ตั้งแต่กาลอดีตจนมาถึงปัจจุบันเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ มีครูบาอาจารย์ เป็นฝันกำลังใจเสมอ แล้วเราลองทำดู เราจะประสบชัยชนะ ชัยชนะทุกสถานแน่นอน เพราะเรามีวิชาธรรม ประจำใจ มีศาสนาประจำใจ นั่นแหละ จิตวิญญาณของเรามันไม่ไร้ค่านะ มันไม่ไร้ค่าสำหรับตน สำหรับเรา จิตวิญญาณดวงธาตุรู้มันจะพึ่งตนเองได้ มันจะไปปราศจากความคิดนึกปรุงแต่งทั้งปวง ไปปราศจากวิญญาณขันธ์การรับรู้ความคิดนึกปรุงแต่งทั้งปวง มันจะไปปราศจากมันจะหลุดมันจะพ้นออกไป พิจารณาตนเอง ดับอวิชชาความหลง ในตนเอง ถึงซึ่งความดับนิพพานปรากฏขึ้น ในดวงใจของแต่ละคนแน่นอน เมื่อนั้นเรือ เราจึงจะวางเรือลำนี้ได้ เราจึงจะวางคำสั่งสอนของท่านได้เมื่อใดเราถึงฝั่งแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องยอมลงเรือลำเดียวกันกับท่าน เมื่อเราลงเรือลำเดียวกันกับท่านแล้ว ท่านพาเราขึ้นฝั่งได้แล้ว พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านพาเราขึ้นฝั่งได้แล้ว ท่านก็รู้ว่า ท่านพาเราขึ้นฝั่งได้แล้ว ท่านก็คงไม่ไม่บอกสอนเรา ให้ไปแบกเรือไว้หรอก เออเมื่อท่านพาเราขึ้นฝั่งได้แล้ว ท่านก็ต้องปล่อยวางเรา ท่านก็ต้องบอกให้เรา ปล่อยวางเรือ ไม่ไปยึดถืออะไรเรือ คำสั่งสอนทั้งหลายนั่นน่ะ เป็นเหมือนเรือ เรือ เรือแพข้ามฟาก แต่เป็นเรือแพข้ามฟากที่ ทรงคุณค่า เมื่อท่าน พาเราขึ้นฟากฝั่งไปได้ แน่นอนละ เราจะต้องเห็นบุญคุณ ของผู้ที่ ท่านเอาเรือมารับเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านเอาเรือมารับเรา ท่านเป็นเจ้าของเรือ แต่เป็นเรือลำใหญ่นะไม่ใช่ธรรมดานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เปรียบเทียบให้เห็น ให้เห็นนั่นนะ ว่าท่านสร้างบารมีบุญญาธิการของท่านใหญ่หลวงยิ่งนัก ถ้าท่านไม่มีบุญญาธิการใหญ่หลวงนั่นนะ ท่านก็คงจะเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ขนสัตว์โลกไปนิพพานกับท่านไม่ได้ เพราะท่านเป็นศาสดาเอก เป็นครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ นั่นแหละ เปรียบเหมือนกับว่าท่านเป็นเจ้าของเรือแต่เรือนั้นเป็นเรือลำใหญ่มาก แล้วท่านก็เป็นเจ้าของอ่ะเรือนั้นก็คือพระธรรมคำสอน มากมายที่ท่านได้ประทานสอนไว้ มีมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่เป็นต้น แล้วท่านเป็นเจ้าของแห่งธรรม ท่านมีธรรมมีคำสอน เหมือนกับเรืออันใหญ่ ท่านเอาเรือมารับเรา เป็นเรือลำใหญ่พวกเราก็ไปกับท่านนั่นแหละ ท่านพาเราขึ้น ท่านพาเรา ข้ามแม่แม่น้ำมหาสมุทร อันใหญ่หลวงไปแล้ว พาเราขึ้นถึงฝั่งไป ท่านก็คงไม่มาบอกให้เรามายึดถือเรือแล้วท่านก็ไม่ได้ยึดถือเรือของท่าน เมื่อเราขึ้นฝั่งไปกับท่านเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในการก่อนมีพระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นต้น กับสาวกพระอรหันต์ของท่านน่ะ ท่านก็พา สาวกของท่าน คือพระอรหันต์ทั้งหลาย ขึ้นฝั่งไปกับท่านได้แล้วเนี่ย ขึ้นฝั่งนิพพานไปกับท่านหมด พระอรหันต์ก็หลายองค์ มากมายเลย ในแต่ละกัป มีพระพุทธเจ้าแค่องค์เดียวเท่านั้นแหละ จะมาตรัสรู้พร้อมกันสององค์ไม่ได้ นั่น พระอรหันตสาวกมากมายเลย ในคาบของเพศหญิงเพศชาย ท่านได้พาขึ้นฝั่งไปกันหมด ท่านเอาเรือธรรมของท่านน่ะนะ แต่เป็นเรือธรรมที่ประเสริฐ เป็นเรือธรรมที่ทรงคุณค่า ท่านเอาเรือธรรมมารับเหล่าสาวกสาวิกาทั้งหลายในการก่อนนั้นน่ะ ขึ้นฝั่งไปกับท่าน ท่านเหล่านั้นก็ไม่โง่เขลา ยอมมายอมเคารพนับถือ ไม่จองหอง ไม่พยองลำพอง ยอมที่จะอาศัยเรือธรรมของท่าน ขึ้นฝั่งไปกับท่าน พระพุทธเจ้าท่านอุตส่าห์ เอาเรือธรรมมารับ สาวกของท่านในการก่อน หรือในการบัดนี้ก็ตามที่เถอะ ศาสนาของท่านยังอยู่ และจะยังอยู่ต่อไป ห้าพัน ปี ท่านยังทิ้งเรือธรรมไว้อยู่ แต่เราท่านทั้งหลายนั้น จะยอมขึ้นเรือธรรม ไปกับท่านหรือเปล่าล่ะ คนที่ยอมขึ้นเรือธรรม ของท่านไป ท่านเอาเรือธรรมมารับ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนั่นน่ะภิกษุสามเณรในการก่อนนั่นน่ะ ต่างคนต่างก็อาศัยเรือธรรมของท่าน ขึ้นฟากฝั่งไปไปกับท่าน ถึงแดนอันอันเกษม ถึงแดนนั้นไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องมาเศร้าโศกเสียใจอะไรในโลกใบนี้อีกต่อไป ในสถานที่สภาวะพระนิพพานนั้น ปราศจากผู้คน ปราศจากสามโลก ปราศจากโลกใบนี้ ปราศจากผู้คน ปราศจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ปราศจากความคิดนึกปรุงแต่งทั้งปวง ปราศจากจิตวิญญาณการรับรู้ความคิดทั้งปวง เป็นสภาวะที่ดับสนิท ไม่มีเศษส่วนเหลือ ท่านให้กระทำพระนิพพานให้แจ้ง ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านเหล่านั้นได้กระทำพระนิพพานให้แจ้ง ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว พระสาวกในการก่อนนั้น เพราะท่านอาศัยเรือธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เราควรที่จะ คำสอนโอวาทธรรมของท่านวิชามรรคมีองค์แปด ยังคงอยู่